สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Cooking สี่ห้าสองสี่ ครัวแม่บ้านต่างแดนแต่หัวใจไม่เคยขาดอาหารไทยค่ะ วันนี้จะมาชวนทำข้าวมันไก่สูตรบ้านๆนะคะ สูตรที่แม่ชอบทำให้กินตอนเด็กๆค่ะ พร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดและน้ำซุปกลมกล่อมนะคะ วิธีการทำก็ง่ายๆค่ะ มีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะทำการต้มไก่และทำน้ำซุปค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะใช้มะระหวานนะคะ ในการต้มด้วยค่ะ แล้วจะใช้สะโพกไก่นะคะ ทั้งหมด สอง ชิ้นนะคะ เกลือค่ะ แล้วก็จะมีผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เริ่มจากเราจะต้มน้ำนะคะ ประมาณ หนึ่ง ลิตรครึ่งค่ะ และใส่ซีอิ๊วขาวลงไปประมาณ สอง ช้อนค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำไก่นะคะ ที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปต้มเลยค่ะ เราจะทำการต้มไก่นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ จนกว่าไก่ของเราจะสุกนะคะ ไก่ของเรานะคะ จะมีรสชาติจากซีอิ๊วขาวนะคะ และเกลือด้วยค่ะ จะไม่จืดชืดนะคะ เราไปดูขั้นตอนที่สองนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีมันไก่ สองร้อย กรัมค่ะ กระเทียมโขลกหยาบประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันพืชค่ะ และก็ข้าวประมาณ สาม ถ้วยตวงค่ะ เราจะนำน้ำมันพืชประมาณ สามถึงสี่ ช้อนนะคะ ผัดด้วยกันกับมันไก่เลยค่ะ ผัดจนกว่ามันไก่ของเรานะคะ จะมีน้ำมันออกมาประมาณถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะนำกระเทียมโขลกของเราผัดลงไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้มันไก่นะคะ กับกระเทียมของเราเนี่ยมีความกรอบและเหลืองสวยดีแล้วค่ะ มีน้ำมันประมาณนึงแล้วนะคะ เราก็จะนำข้าวนะคะ ที่เราไปทำความสะอาดแล้วนะคะ ซาวน้ำประมาณสองรอบค่ะ นำมาผัดด้วยกันเลยค่ะ เราจะผัดประมาณ สิบ นาทีนะคะ จากนั้นเราจะนำไปหุงกันค่ะ เราจะใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าในการหุงวันนี้นะคะ หลังจากที่เราเทข้าวที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ เราจะกะปริมาณน้ำเอานะคะ ให้สูงกว่าตัวข้าวเนี่ยประมาณครึ่งข้อนิ้วค่ะ วิธีวัดน้ำแบบนี้นะคะ ต้องดูด้วยค่ะว่าข้าวของเราเนี่ยเป็นข้าวเก่าหรือข้าวใหม่นะคะ ถ้าเป็นข้าวเก่าก็ต้องเพิ่มน้ำขึ้นมาอีกนิดหน่อยค่ะ ไม่งั้นข้าวอาจจะดิบได้นะคะ พอข้าวของเราใส่น้ำได้พอดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมเกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสอีกครึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ และนำไปหุงในหม้อหุงข้าวไฟฟ้าได้เลยค่ะ ตอนนี้ไก่ของเรานะคะ ต้มมาจนสุกแล้วค่ะ เราก็จะตักขึ้นมาพักไว้นะคะ พอตักไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการช้อนน้ำมันด้านหน้านะคะ น้ำซุปทิ้งออกไปด้วยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนที่สามนะคะ การทำน้ำซุปแล้วค่ะ เราจะเติมผงปรุงรสนะคะ เพิ่มลงไปประมาณ หนึ่งช้อนครึ่งค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่นะคะ มะระหวานค่ะ ที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ มะระหวานนะคะ ต้องผ่าตรงกลางทิ้งนิดนึงนะคะ แล้วก็หั่นขั้วด้านบนออกด้วยค่ะ เราจะเคี่ยวน้ำซุปไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามะระหวานของเราเนี่ยจะสุกดีค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะมาทำน้ำจิ้มรสเด็ดกันค่ะ เริ่มจากนะคะ นำขิงไปล้างทำความสะอาดและปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปประมาณสองช้อนค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ เราจะใส่ปริมาณพอๆเท่าๆกันกับขิงนะคะ ตามด้วยพริกตามชอบเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณห้าช้อนค่ะ น้ำส้มสายชูห้าช้อนค่ะ และเต้าเจี้ยวห้าช้อนเหมือนกันค่ะ ใส่รวมลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราจะเติมน้ำเพิ่มลงไปอีกห้าช้อนเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปั่นเลยค่ะ จากนั้นเราจะนำน้ำจิ้มนะคะ ไปเคี่ยวให้สุกนะคะ ต้มจนเดือดก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ สูตรนี้นะคะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ เผ็ดด้วยค่ะ รสชาติจัดจ้านสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้น้ำซุปของเราใช้ได้แล้วค่ะ สีเข้มข้นรสชาติกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ข้าวของเรานะคะ หุงสุกเรียบร้อยแล้ว ทั้งนุ่มทั้งหอมมากๆเลยค่ะ เราจะใช้ทัพพีนะคะ คุยข้าวแบบนี้นะคะ ให้กระจายกระจายทั่วๆกันค่ะ เพื่อไม่ให้ข้าวนะคะ จับกันเป็นก้อนนะคะ ข้าวเรียงเม็ดสวยดีมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ครบทั้งสี่ขั้นตอนแล้วนะคะ ตอนนี้ ข้าวมันไก่ของเราน่ากินมากๆเลยค่ะ กินคู่กับน้ำซุปร้อนๆนะคะ น้ำจิ้มเด็ดๆนะคะ ฟินมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆไปลองทำตามกันดูนะคะ น่ากินมากๆและอร่อยมากๆค่ะสูตรนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราค่ะ วันนี้ช่อง Mama Cooking ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ